สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจนะครับของทั่วไทยนิวนะฮะขณะนี้นะครับผมแอดมินบิ๊กบังนะครับ อยู่บริเวณครับบ้านเลขที่ 467 หมู่ 1 ตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยหน้าบ้านก็เปิดเป็นร้านขายกาแฟชื่อว่าร้านกาแฟชาพยอมนะฮะ แหมร้านชาพยอมนะครับอยู่ห่างจากสี่แยกพระทองคำมาประมาณ300 เมตรเองนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะฮะนี่เป็นการจัดเตรียมสถานที่นะฮะ เพื่อนิมนต์หลวงตาบุญชื่นนะครับมาพักชั่วคราวที่บ้านหลังนี้นะฮะ มาบ้านหลังนี้ก็เจ้าของบ้านก็เป็นอดีตผู้กำกับนะฮะจากสภ.หัวสะพานจังหวัดอำนาจเจริญเกษียณอายุราชการแล้วนี่พี่นันนะฮะ นี่หนึ่งในตำนานผู้เฒ่าเฝ้าจีวรฮะมานำไม้ขวาดมาช่วยเจ้าของบ้านฮะขวาด เตรียมสถานที่เดี๋ยวจะนิมนต์ท่านพักตรงไหนฮะพี่นันครับ ตรงไหนนะตรงนี้นะเป็นพื้นหญ้านี่นะเนาะนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับ <laughs> หลวงตาท่านก็ชอบร่มรื่นร่มเย็นนะฮะ ป๋าปิดน้ำให้หน่อยนะเดี๋ยวเปียก ปิดแล้วเนาะโอเคนี่ ตรงนี้เลยโอ้โหร่มรื่นมากนะฮะนี่โอ้โหพื้นหญ้านี่นุ่มเลยเดี๋ยวปูเสื่ออย่างเดียว นะฮะ โอ้นี่บ้านร่มรื่นมากนะฮะนี่ จะมาพักชั่วคราวนะฮะพักเที่ยงเรียกว่าพักเที่ยงกันตอนนี้นะฮะบางคนบอกเอ้ยหลวงตาจะฉันเพลไม่ใช่หลวงตาท่านฉันมื้อเดียวท่านพักเที่ยงนะให้คณะลูกศิษย์ติดตามเนี่ยได้พักทานข้าวกันนะฮะ โอ้โหบ้านหลังนี้ร่มรื่นจริงๆนะฮะนี่ ก็อยู่ติดถนนนะฮะเข้ามาประมาณสัก50 เมตรเองนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ มาแล้วนี่ ครับ เหมือนดูไลฟ์สดพี่หรือเปล่า
พี่จะบอกว่าพี่จะมีสองภาษา
พี่จะมีสองภาษา ทำไมพูดโคราชยังไงโอ้เราจะพูดก็พูดไม่เมื่อนเพราะเราจะพูดเดี๋ยวมันจะเนอเนาะโคราชเขาไม่เนอใช่ไหมอันนี้ร้านชาพยอม
เขาถ่ายรูปไปไหม
เดี๋ยว ตอน ท่านเดินธุดงค์เข้ามาพักตรงนี้เนาะ เราก็ให้ลูกค้าเข้าได้ไม่เป็นไรเพราะไม่เกี่ยวกันเพราะว่าหลวงตาท่านพักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขอปิดประตูอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวนะป้า
แล้วใครคนชงชากาแฟเนี่ยใครคนทำ
ตกหนู
อ๋อนี่คนทำกับคนโน้นคนนี้คนทำด้วยเดี๋ยวผมจะอุดหนุนสักแก้วหนึ่งนะแก้วเท่าไหร่ปกติขายแก้วเท่าไหร่
ค่ะ 25
25ขอพิเศษแล้วกันราคาแบบพี่น้องขอ5 บาทพอ
อ๋อได้
เนาะ <laughs> โอ้ใจดีนะแกนี่เนาะโอ้ยคนโคราชน้ำใจงามแต้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวชมให้ดูนะฮะบริเวณริมถนนนะครับ ก็ห่างจากบริเวณแยกพระทองคำมาไม่กี่ ร้อยเมตรนะฮะน่าจะประมาณ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ย300 เมตรนะฮะเนี่ยหน่วยกู้ภัยฮะเดี๋ยวโบกมือก่อน พักนี่พักนี่ ปักหมุดเลยแล้วก็บอกในกลุ่มไลน์ด้วยพี่วิทยุบอกกันเลยเดี๋ยวพักที่นี่ พี่หาที่จอดคอยได้เลย อีกกี่กิโลถึงไม่รู้4 กิโลเนาะโอเคฮะ ประมาณ4 กิโลฮะข้างหน้านี่ก็จะเป็นสี่แยกพระทองคำนะฮะใช่ไหมสี่แยกพระทองคำเนาะ สี่แยกพระทองคำนี่แล้วก็นี่บริเวณทางเข้านะฮะบ้านเลขที่467นะฮะซึ่งด้านหน้านี่ก็เป็นร้านชาพยอมด้วยนี่โอ้โหพอคนรู้มาปุ๊บข้ามฝั่งมาเลยมาตอนสักพักหนึ่งยังอยู่ฝั่งโน้นอยู่ใช่ไหม แน่นอนจริงนะฮะไวจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าสถานที่นี่ร่มรื่นร่มเย็นนี่สวัสดีครับพ่อครับนี่อดีตผู้กำกับนะฮะสภ.หัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเกษียณอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ467ถูกไหม
467 หมู่ 1 ตำบลสระพระ อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ขอใช้สถานที่นะครับยินดีต้อนรับเนาะให้หลวงตาบุญชื่นมาพักชั่วคราวที่บริเวณลานสนามหญ้าข้างหน้าบ้านเนาะ แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามเนี่ยพักทานข้าวกันตรงนี้ด้วยเดี๋ยวหน่วยกู้ภัยก็จอดรถกันหน้าถนนนี่รถไม่ติดอยู่แล้วเนาะการจราจรไม่ติดขัดนะฮะ โอ้ร่มรื่นมากนะฮะนี่ร้านโอ้โหพี่นันกวาดเสร็จนี่มานั่งนะสบายใจนะฮะนี่ <laughs> ผู้เฒ่า พี่โสกำลังมาฮะนี่
โทรไปยัง
ผมนึกว่าพี่โทรแล้ว
ผมโทรเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวคงมาครับพี่นี่หนึ่งในตำนานผู้เฒ่าเฝ้าจีวรนะฮะ ต้นตำรับชาพยอมโอ้โหโฆษณาเขาหน่อยตังก็ไม่ได้หรอกแต่ว่าโฆษณาให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาให้สถานที่นะฮะ นี่ร่มรื่นร่มเย็นจริงๆนะใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนเขาหน่อยนะฮะร้านนี้นะครับ โอ้เรียกว่าเป็นร้านเดียวในพระทองคำเลยปะร้านกาแฟ สุดยอดสวยงามสวยงามนี่อะไรสวยงามนี่หน้าเราหรือใคร หน้าร้านอ๋อนึกว่าหน้าคุณแม่อ๋อสถานที่แต่หน้าคุณแม่เข้าใจว่าเป็นหน้าคุณแม่ที่สวยบอกสวยงามแหม อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะเนี่ย60แล้วอ่ะโอ้โหนี่จะเจอตอนอายุ18นะเป็นเรื่องเลยดีนะหนีเกิดก่อนผมเนี่ย แม่นี่ฮะมานั่งรอต่อคิวกันแล้วนะครับเดี๋ยวเอาแค่ประตูพอแล้วพ่อนะ คนนอกบ้านให้อยู่นอกบ้านแล้วก่อนเอาแต่คนในบ้านพอ โอ้นี่ฮะร่มรื่นร่มเย็นเดี๋ยวดูสามเณรหน่อยฮะเมื่อกี้นี่นิมนต์สามเณรมาก่อนแล้วสามเณรพราหมณ์ สามเณรพราหมณ์นี่อายุ10 ขวบกัน1 วันวันนี้พอดีนะฮะผมบอกแล้วเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเซอร์ไพรส์แบบไลฟ์สดเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันสามเณรกำลังจะฉันเพลอยู่นะฮะ สามเณรเดี๋ยวกำลังจะไลฟ์สดไปหานะนั่งให้สวยงามมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ นะครับนิมนต์นั่งให้สวยๆนะ แต่ไม่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรนะสามเณรนั่งอยู่ ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวก็รู้เซอร์ไพรส์อะไร เมื่อวานนี้วันเกิดนะฮะ แอบไว้ก่อน แทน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  อ้าว นี่รับก่อนเลยนี่คือเกาลัดครับผมเย่ ถวายเณรครับเกาลัดซื้อมาจากโคราชนะฮะเป็นไงให้พรด้วยให้พรด้วย เอาให้พรนิดนึงบอกแล้วเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เกาลัดเอาไป2 ถุงนี่เป็นไง2 ถุงใหญ่ๆเกาลัด สั่งตรงมาจากเยาวราชแต่ว่าขายที่โคราช อ่ะขอพรหน่อยครับ
อายุโท บลโท ธีโร วัณณโท ปฏิภาณโท สุปัสสดาตา เมธาวี สุขังโส อธิกาจติอายุง ยสวะ พลัง วัณณัง สุขัญจะ ปฏิภาณโส ทีฆายุยสวาโหติ ยัสสะ ยัสสุปปัชชติติ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิ บอกแล้วมีเซอร์ไพรส์สามเณรนะฮะนี่จัดมาเมื่อวานนี้ผมให้เฮียเล็กนะฮะเฮียเล็กนี่เป็นหัวหน้ากู้ภัยของมูลที่ฮุก31ไปหาซื้อมาเกาลัดก็ไปได้มาจากเดอะมอลล์โคราชนะฮะนี่จัดไปนะฮะเดี๋ยวสามเณรฉันให้ ฉันให้หายเบื่อเลยแหมอยากฉันเกาลัด มา3 วันแล้ว
ได้แล้ว
เสือได้อันนี้เอาวางนี่เลยเดี๋ยวให้พี่นันจัดการ
อันนี้ลง
อันนี้ไม่เอาเอาแต่เสืออย่างเดียว โอเคเอาวางไว้เลย
ถ้างั้นไม่ต้องเอาแล้ว
เอานี่เป็นคนชงกาแฟด้วยแล้วเป็นคนสวนด้วยไหมเนี่ย
ลูกหลานมาช่วย
เป็นทุกอย่าง โอ้ลูกหลานทั้งนั้นเลยเนาะ แน่นอนฮะร่มรื่นร่มเย็นจริงๆนะฮะนี่อ้าวมา เดี๋ยวเราไม่หันกล้องไปเพราะว่าเดี๋ยวสามเณรจะฉันเกาลัดแล้วนะโอเค น่า สามเณรบอกผมว่า บังเรียกผมบังนะ บัง อยากฉันเกาลัดโอ้โหเรื่องใหญ่แล้วอยู่โคราชจะไปหาเกาลัดตรงไหนแล้วเนี่ย นึกถึงเยาวราชก็ไปไม่ได้เพราะเราไม่มีเครื่องบินแล้วก็แหมเช็คดูแล้วข้อมูลมีที่ตัวเมืองโคราชมีจัดม้าไวของมูลที่ฮุก31ไปนะฮะ เฮียเล็กฮุก31ก็จัดมาให้นะฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะ โอ้โหนี่น้ำอะไรมันรั่วปะ น้ำอะไรมันไหลไม่รู้
โอ้น้ำผมปิดแล้วครับผมปิดแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เปิดเผลอเปิดไว้นะ
เปิดไว้แต่แรกไม่คิดว่าจะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็แห้งไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ถึงนู่นมันไม่ถึงตรงนู้นอยู่แล้ว
เอานี้ จะได้ไม่ติด
โอ้ลมลื่นลมเย็นจริงๆฮะตรงนี้ ก็เป็นการจัดเตรียมสถานที่นะฮะก็อ้าวใครที่อยู่ในเส้นทางครับ พี่นันว่าไง อ๋อไม่เป็นไร ก็ตรงนี้นะครับอยู่เลย จากแยกพระทองคำนะฮะสี่แยกพระทองคำมาประมาณ300 เมตรนะฮะอยู่ด้านขวามือนะครับที่จะมุ่งหน้าไปทาง อะไรนะอำเภอตำบลแวงน้อยเนาะ นะฮะก็จะอยู่ขวามือนะครับ บ้านเลขที่467หมู่1ตำบลสระพระอำเภอพระทองคำนะฮะ จังหวัดนครราชสีมา บางคนบอกจังหวัดนครราชสีมาก็ไม่รู้นะพี่นันต้องบอกจังหวัดโคราชบางคนก็บอกจังหวัดแม่ยาโมผมก็งงเอ๊ะแกอยู่จังหวัดไหนกันแน่ ที่ไหนได้จังหวัดเดียวกันนะครับนี่ วิวทิวทัศน์นี่สวยงามนะ เดี๋ยวดูนี่โหแป๊บเดียวนี่มันนั่งกันเต็มแล้วโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเนี่ย แม่รู้กันไวจริงๆนะ ฮะแล้วก็วันนี้ตอนเที่ยงนะฮะก็จะมาพักชั่วคราวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนิมนต์หลวงตาบุญชื่นพักชั่วคราวที่นี่ ให้คณะติดตามนะฮะลูกศิษย์ลูกหารวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยได้พักทานข้าวกันบริเวณนี้นะฮะ นี่สังเกตง่ายๆจะมีตู้ไปรษณีย์นะเหมือนตู้ไปรษณีย์แดงๆอยู่ฮะ ด้านขวามือนะฮะ พิมพ์ว่าหอพระทองคำแน่นอนเป็นจุดเช็คอินจริงๆนะฮะถ่ายรูปได้สวยงาม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในอีกมุมกล้องหนึ่งคุณวิเชียงรายบุรีกำลังจะไลฟ์สดเข้ามานะครับยังจุดนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีทุกท่านครับ